สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาสายท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อแฟนคลับฮานอยเพิ่นถาเพิ่นรอท่านผู้ชมมื้อนี้ขอเข้ากลุ่ม หลายคนแต่ว่าแอดมินหนูน้อยรับเข้ากลุ่มบ่ทันหมดอยู่นะคะเนาะ แอดมินขอโทษทุกท่านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แอดมินหนูน้อยลงสาย แล้วก็หากท่านใดที่จะเอาแนวทางแอดมินหนูน้อยเนี่ย ไปเล่นหุ้นนำเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่เขารับแนวทางในกลุ่มเด้อค่ะเด้อเพราะว่าช่วงนี้แอดมิน ลงคลิปสายแน่ บางมื้อเนาะค่ะเนาะก็คือจังอย่างเช่นมื้อนี้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเฮ็ดงานท่านผู้ชมมื้อนี้ก็คือว่างานเร่ง มันต้องส่งงานเพิ่นก่อน แอดมินถึงจะมาลงคลิปได้ พอดีงานเสร็จแล้วท่านผู้ชมแอดมินก็เลยฝ่าวมาลงคลิปหากท่านใดที่จะ เอาฮานอยแค่3รอบ ถ่าก็คือท่านอยู่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าฮานอยที่แอดมินลงให้เนี่ยมันเป็นฮานอยมัดรวม3รอบพิเศษปกติและ VIP คือว่ามันออกตอน5 โมงแลงพุ่นเด้อท่านผู้ชม5 โมง6 โมงแล้วก็1 ทุ่มมันทันอยู่เด้อค่ะเด้อมันทันอยู่ก็มีมือเดียวนั่นล่ะท่านผู้ชมที่แอดมินหนูน้อยบ่เลยลงให้ก็คือวันที่2มื้อนั้นล่ะท่านผู้ชม มื้อนั้นมันโทรศัพท์แอดมินหนูน้อยมันค้างมันอัดคลิปบ่ได้ท่านผู้ชม คนโทรเขาหลายแล้วก็มันเป็นมื้อหวยใหญ่ออกแอดมินก็เลยลงคลิปบ่ได้ท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็น มาด่วนๆกะว่าได้เนาะค่ะเนาะสายด่วนฮานอย มื้อนี้เบาได้กับเบาเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าแนวทางตัวเลข มันค่อนข้างที่จะมาบ่ค่อยงามปานใดท่านผู้ชมมื้อนี้ เลขบ่งามปานใดท่านผู้ชมเบาได้ก็เบาเด้อค่ะเด้อเอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อเมื่อใดมาลงคลิปสากระทาแน่เด้อท่านผู้ชมหากบ่อยากทาสิเอาไปแท่งหุ้นยามมื้อเช้านะคะเนาะก็คือเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยส่ง เข้าให้ทางกลุ่มนะคะเนาะ แล้วก็ลาวพัฒนามื้อวานนี้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอโทษแฟนคลับ FC ลาวพัฒนาทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เป็นจังไดท่านผู้ชมลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ หลุดนะคะเนาะหลุด บ่แม่นว่ามันเลื่อนมันหยังดอกท่านผู้ชม เลื่อนกับบ่เกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยบ่ได้ เก่งใส่เลขประจำวันเด้อท่านผู้ชมเฮ็ดตามสูตร ที่แอดมินหนูน้อยมี ลาวพัฒนาชุดเม็ดเดียวนี่บ่เข้าเลยท่านผู้ชม เด่น4จับคู่ให้4 4บ่เข้างวดหน้าสู่ต่อเนาะท่านผู้ชม แล้วก็ชุดเต็ม9คู่ท่านผู้ชมชุดเต็ม9คู่นี่ สูตรเลขเด่นเดินดี20งวดนี่หลุดท่านผู้ชม6กับหัว หลุดนะคะเนาะ เลขติดเนี่ยสูตรเนี่ยท่านผู้ชมที่แอดมินหนูหน่อยเคยได้บอกว่าสูตรเนี่ย13งวดรวมกับมื้อวานในนำได้ท่านผู้ชม นับเบิง13งวดยังไม่หลุดสักงวด สูตรเนี่ยล่ะท่านผู้ชมที่แอดมินว่า มันจะเดินดีกว่าสูตรนี่เด้ท่านผู้ชมเลขเด่นเนี่ย เลขเด่นนี่21งวดเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ21งวดหลุดไปแล้ว4งวดนะคะ บัดที่นี่เลขติด สูตรเนี่ยท่านผู้ชม เลขติดเดินดีนี่13งวดยังไม่หลุดเมื่อวานนี่ก็ยังมาอยู่7เนาะค่ะเนาะเลขออกตัวใดท่านผู้ชม เลขออก9 9 9บ่เขาป่าเขาดงไปแล้วท่านผู้ชมลาวพัฒนา ข้างล่าง79เสียดายอยู่เนาะค่ะเนาะ6เข้ากับหัวท่านผู้ชม งวดหน้าสู่ต่อเนาะค่ะเนาะสำหรับลาวพัฒนาท่านผู้ชมเลขติดสูตรนี่เดินดีเด้อท่านผู้ชม13งวดยังไม่หลุดเนี่ย เดินดีกว่าสูตรเลขเด่นเนาะค่ะเนาะอ่ะงวดหน้าสู่ต่อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาตามฮานอยมัดรวมกัน ต่อเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับผลฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเขียนไว้แล้วล่ะท่านผู้ชม ส่งเขาในกลุ่มแล้ว ปกติแอดมินจะอัดคลิปก่อนแล้วก็ส่งเขาในกลุ่มนะคะเนาะมื้อนี้แอดมินบ่ว่างอัดคลิปก่อนก็เลยต้องเขียนส่งเขาในกลุ่มก่อน ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวม ไปแตกรอบ VIP เด้อค่ะเด้อ แตกรอบ VIP เด่น8และ9วิ่ง9รูด9นะคะเนาะ เมื่อวานนี้วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายรูดนี่บ่พลาดเด้อท่านผู้ชมเจาะแตกพร้อม เจาะแตกวิ่งรูดเด้อค่ะเด้อแต่ว่า15คู่วินเจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชม15คู่วินนั้นเข้าไป โตเจาะบ่เข้าจักโตท่านผู้ชม หลอดปองไป8998นะคะเนาะตัวกลับท่านผู้ชม รอบ VIP แตกบนล่างแล้วก็6556ออกโตกลับหมดนะคะเนาะ ไปหลอดปองโตบ่เจาะท่านผู้ชม เจาะเข่าเก่าอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า92 97เลขในตารางบ่มีผู้จับ98มาอยู่แต่ว่าบัดเจาะบ่เข้านะคะเนาะแต่ว่าเข้าใน15คู่วินเด้อค่ะเด้อหากท่านใดเอา15คู่วินเด้งบนล่างเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ชมท่านใดที่เอาชุดเจาะก็คือว่า พลาดไปนะคะเนาะ ดีใจกับทุกท่านที่ถือหากท่านใดที่บ่ถือก็ สู่ต่อคือเก่านะคะเนาะ เมื่อวานนี้ไปรอบ VIP เลยท่านผู้ชมสำหรับเมื่อวานนี้ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แคปหน้าจอเอาด้วยค่ะเด้อ แอดมินหน่อยเขียนไว้แล้วท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวมนะคะประจำงวดวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 เลขเด่นจับวินนะคะ หรือว่าจะฟังแอดมินบอกให้ฟังก่อนท่านผู้ชม เลขเด่นได้ตัวเก่านะคะเนาะ894 567 เลขเลี่ยงเด้อท่านผู้ชม เลขเลี่ยงท่านผู้ชมแอดมินว่า เลขมือนี้บ่งามปานใด เด่น8และ9เด่นตัวเก่าแอดมินหน่อยเจาะให้ไปที่8เด้อค่ะเด้อ เจาะให้ที่8นะคะเนาะเด่นประจำวันท่านผู้ชม เด่นประจำวันฮานอยมัดรวมวันนี้วันเสาร์นะคะเนาะ ที่วิ่งได้รูดได้เด้อท่านผู้ชมก็คือ8 5 7มันเด่นมากเท่านี้ล่ะท่านผู้ชม บัดที่นี่เด่น8และ9เนี่ย8ก็ยังมาอยู่ท่านผู้ชม มาทั้งเลขเด่นในตารางแล้วก็เลขเด่นประจำวัน เก่าบ่มาละท่านผู้ชมแต่ว่าก็บ่รู้สิมาบ่มาแต่ว่า ประจำวันบ่มีบ่มาท่านผู้ชมแต่ว่าเด่นในตารางเก่าก็ยังมาอยู่ บัดที่นี่แอดมินหนูน้อยก็เลยเจาะให้ที่8เพราะว่า8มันเด่นทั้งประจำวันแล้วก็เด่นทั้งในตารางเด้อค่ะเด้อ5เด่นประจำวัน7ก็เด่นประจำวันนะคะเนาะบัดที่นี่แอดมินเจาะให้ท่านผู้ชม84 85 86 87 95และ97เด่นประจำวันของแอดมินนี่สิมี2ตารางเด้อท่านผู้ชม2ตาราง เด่นประจำวันนี่ท่านผู้ชมเอามาเจาะเลขฮานอยเนี่ยแม่นมากเด้อท่านผู้ชม สำหรับลาวพัฒนานั้นแอดมินบ่ได้เจาะใส่เด่นประจำวันเด้อท่านผู้ชมเด่นประจำวันลาวพัฒนาไม่แม่น เท่า ฮานอยเนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอยนี่ท่านผู้ชม เด่น ประจำวันและเด่นในสูตรถ้ามันมาชนกันยามใดมันก็มาโลดเด้ท่านผู้ชมส่วนมากมันสิมา เด้อค่ะเด้อ บัดที่นี้เด่นประจำวันมันมาชนกันกับเด่นในตาราง แอดมินก็เลยเจาะใส่ที่8เลยท่านผู้ชม เพราะว่าเด่นประจำวันเนี่ย เลขฮานอย แม่นมากเด้อท่านผู้ชม เท่าที่แอดมินหนูน้อยเฮ็ดเลขมา บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนา รัฐบาลไทยนี่กับลาวพัฒนายังบ่เซียนปานใดท่านผู้ชม แต่ว่าเท่าที่สังเกตเบิ่งลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยเจาะใส่เลขเด่นประจำวัน บ่ค่อยมาท่านผู้ชมบ่ค่อยแม่น กับรัฐบาลไทยบ่ค่อยแม่น แต่ว่าฮานอยท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเจาะใส่เลขประจำวัน แม่นมากเด้อท่านผู้ชม แม่นมากๆท่านผู้ชมสังเกตเบิ่ง2ตัวเนี่ย แอดมินดึงเจาะแทบจะบ่พลาดเด้อค่ะเด้อ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งมื้อนี้ เด่น8วิ่ง8รูด8แอดมินว่ามื้อนี้เบาได้ก็เบาเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นเลขเลี่ยงท่านผู้ชม 4 5 6 7 8 9มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นำเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ก็ไปรอบ VIP เลย ตัวเลขก็บ่แตกต่างคือจังเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ บ่งามปานใดท่านผู้ชมแอดมินว่าตัวเลข บ่ค่อยงามปานใด แล้วแต่จะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่คลิปวิดีโอที่แอดมินนำมาวางให้มาฝากมาตอนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเนาะเอาท่านผู้ชมชุด3ตัว บ่มาหลายมือแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับชุด3ตัวฮานอยมัดรวม บ่มาหลายมือแล้วท่านผู้ชมแคปหน้าจอเบิ่ง พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อสั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน 0926325513 นะคะสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ1แพ็คมี10ก้อนราคา190 บาทแล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนและเขาชะงุ้มนะคะ โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณเขาชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะยาสีฟันหากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะเนาะใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7ขวบขึ้นไปด้วยค่ะเด้อสำหรับยาสีฟัน ยาสีฟันหลอดละ190 บาทกาแฟกล่องละ260 บาทสั่ง2ชิ้นขึ้นไป แอดมินน้อยส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยด้วยค่ะเด้อคละได้เลยท่านผู้ชม เอาสุดท้ายนี้แอดมินน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ